ก๋วยเตี๋ยวท่าสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคน <laughs> ว้าว เป็นไงบ้างครับ <laughs> เจอเสียงพากย์อันสดใส วันนี้นะครับมาให้ชมนะครับว่าวันนี้มีอะไรกินน่ากินที่สุด วันนี้ก็ได้แก่ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก หมูกระเทียมพริกไทยนั่นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหมูกระเทียมพริกไทยนะครับใส่กระเทียมหอมฉุยเลยนะครับ ก็ทำเหมือนหมูกระเทียมนะครับ แล้วก็มาใส่บนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวที่น้ำร้อนๆนะครับ ควันฉุยๆเลยนะครับ ก็จะได้รสชาติอีกแปลกใหม่นะครับ โอ้โหนะครับ เลือกเอาแบบที่มีมันน้อยๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะให้ทุกท่านอ้วนนะครับนะมีทั้งเส้นเล็กเส้นหมี่นะครับ อันนี้ใช้ได้เลยนะฮะผสมกันนะครับ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูกระเทียมพริกไทยรวมนะฮะใส่ถั่วงอกใส่ผักชีต้นหอมน่ารับประทานที่สุดเลยครับผม มาทานด้วยกันนะครับโอ้ยใครอยากซดน้ำร้อนๆนี่มาเลยนะครับ นี่โอ้ยฮะรสก็เข้มข้นมากเลยนะครับ น่าทานสุดๆเลยครับผม ใครเห็นแล้วนี่ต้องลอง โอ้โหแม่เจ้าทำไมมันน่ากินอย่างนี้ โอ้ว้าวว้าวภรรยามองหน้าแล้วนะครับผม ขอหยุดการพากย์แต่เพียงเท่านี้ไปกินก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ได้มะม่วงเปรี้ยวมานะครับ แพ็คหนึ่งเนี่ยมันมีอยู่ 2 ลูกนะครับมะม่วงเปรี้ยวนะครับ นี่เลยเขียนว่า Green Mango นะครับ อันนี้ปลูกที่อเมริกา <laughs> ขายแพงเลยครับ6เหรียญ59ครับผม มากินน้ำมะม่วงน้ำปลาหวานกันเถอะเปรี้ยวๆเลยน้ำปลาหวานแซ่บๆอร่อยอร่อยเลยครับข้นๆเลยมะม่วงครับมะม่วงเปรี้ยวเลยแหมใครเห็นนี่ก็เปรี้ยวปากกันใช่ไหมครับมาเลยครับ คุณน้องกระเกตเนี่ยจากอเจ้าเลยนะครับ วันนี้ทำอะไรคะเนี่ยหั่น bell pepper โอ้โหไม่ได้เอามาจิ้มกับอันนี้นะครับ นี่นะครับโอ้โหมันช่างอร่อยเปรี้ยวถึงใจน้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บมาเลยครับทุกคนน่าทานมากเลย มากิน มหาสารคามอุบลราชธานีเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเส้นอุดรเอ้ยเขาเรียกอุด้ง ถูกแล้วเนี่ยอุด้ง อุด้งนะจากอุด้งใส่ไข่กุ้งนะครับ ถั่วงอกผักนิดหน่อยผักชีโรยหน้าว้าว สุดยอดเลยนะก๋วยเตี๋ยวอุด้ง จะไปอุดรก็ได้นะครับกินอุด้งที่อุดร นะโอ้ดูเส้นดูเส้นว้าวครับมา น่ากินเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวอุดรเอ้ยก๋วยเตี๋ยวอุด้งได้แล้วมาทานกันครับน่ากินมากเลย ขอบคุณนะครับที่เข้าที่มาติดตามชม ดีใจจังเลยนะครับที่เข้ามาชมสวัสดีนะครับ มากินแบบบ้านๆกันนะครับวันนี้ทุกคนครับผม มะม่วงเปรี้ยวนะครับกับ น้ำปลาหวานน้ำม่วงเปรี้ยวน้ำปลาหวานครับน้ำม่วงเปรี้ยวน้ำปลาหวานน้ำม่วงเปรี้ยวจะเล่นทำไมเหรอขออภัยครับตาลายไปหมดแล้วใช่ไหมครับโอ้ อร่อยอร่อยเลยจ้ามะม่วงเปรี้ยวน้ำปลาหวานครับผม แล้วก็มีแบบบ้านๆเลยนะครับวันนี้ก็มีทอดมันปลาวู้ฮู้ น่ากินใช่ไหม ทอดมันปลาครับโอ้ยมีเต้าหู้ทอดอยู่ด้วยอันหนึ่งนี่ เปรี้ยวหวานครับ โอ้ ออกเปรี้ยวๆหวานๆเลยนะครับนี่เผ็ดๆครับ มะม่วงน้ำปลาหวานจ้า โอ้หิวยังหิวยังอู้หูยมาเลยครับทุกคน อร่อยอร่อยเลยครับ มาเลยครับทุกคนมากินด้วยกันอร่อยอร่อยเลยจ้าโหยเห็นแล้วมันก็เปรี้ยวปากที่สุดเลยใครอยากกินก็เชิญมาเลยนะครับขอบคุณทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ